ต่อมาคุณพรทิพย์มุ่งกลัด ขอถามพ่อครู ค่ะ ถ้าเราบอกถ้าเราจะบอกว่านิพพานเนี่ยคือมาตรฐานของคนจนได้ไหมคะเออนิพพานคือมาตรฐานของคนจน <laughs> ได้ ได้ นิพพานคือมาตรฐานของคนจน ทำไมว่าได้ เพราะคนจนเนี่ยเป็นคนที่มีวรรณะเก้า ในวรรณะเก้าเนี่ยอาตมาแปลคำว่าอภิชาวากล้าจนหรือมักน้อยเอาแต่น้อยๆคนที่มีแต่น้อยๆเอาไว้แต่น้อยๆแล้วก็พอ อภิชะสันตุติสันตุติก็พอ นะ อภิชะนี่ก็น้อยเอาแต่ไว้แต่น้อยๆน้อย คนที่น้อยได้เก่งที่สุดก็คือศูนย์ ไม่มีเลยศูนย์ อ่าเป็นอยู่ในหมู่สาธารณโภคี ก็ ตัวเองไม่ต้องมีหรอกพึ่ง ส่วนกลางอยู่กับส่วนกลางกินใช้ส่วนกลางมีเท่าไหร่กินเท่าไหร่ฝึกตนเอง นะเป็นการฝึกตนเองว่าตนเองไม่มีของตนเองไม่ต้องสะสมตนเองและตัวเองก็พึ่งส่วนกลาง ไปเบิกได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องฝึกตนเองไม่น้อยใจ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นและเท่าที่เราจะสามารถถ้าเราต้องการเราไม่ต้องการเราก็ทำ อยู่ด้วยหมู่ก็สร้างสรรค์อยู่แล้วขยันหมั่นเพียรทำกินทำใช้ ทำกินทำใช้แล้วก็กินก็ใช้อยู่ในที่ที่เราทำเนี่ยเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในกลุ่มชาวโศกเนี่ย บางทีไม่ได้เบิกเงินเบิกทองอะไรกับเขาเลยกองกลางเนี่ยอยู่ไปแต่ปีแต่ละปีแต่ละปีก็ไม่ได้เบิกเงินเบิกทองอะไรของเขา ดีไม่ดีก็คนนั้นคนนี้มาใส่มือให้ไปใช้บางเอาไปคืนเขาไปอะไรใจโดยซ้ำซึ่งมันเป็นการพิสูจน์ธรรมะของพระเจ้าว่าไม่ต้องมี จิตติดยึดในเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องข้าวเรื่องของอะไรมีอยู่มีกินอุดมสมบูรณ์นะ ในสิ่งที่เป็นปัจจัยในชีวิตนะนี่เป็นเรื่องที่พิสูจน์เพราะจึงเป็นคนจนที่มี เป็นนิพพานเนี่ยผู้นิ่งมีจิตเป็นนิพพานเนี่ยเป็นมาตรฐานยืนยันว่าเป็นความจน ไม่ต้องสะสมสมบัติไม่ต้องมีสมบัติอย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยมีสมบัตินะเป็นพระเจ้าแผ่นดินไม่เอาเลยมาออกมา แม้แต่เครื่องทรง แม้แต่เครื่องแต่งตัวมาเอาผ้าห่อศพมาเอาผ้าอะไรนี่บางคนเขาทิ้งเอามาเย็บใส่ อย่างนี้เป็นต้น ไม่ได้มีสมบัติอะไรเลยทั้งที่ท่านพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยใครเขาจะมาถวายจนนางวิสาขาบอกว่าโอ้ยท่านท่านท่าน ขอให้ ถวายผ้าคหบดีหน่อยเถอะต้องต้องมีผ้าคหบดีมาถวายท่านก็บอกอ้าวถวายก็ถวายแต่ใครนิยมผ้าบังสุกุลหรือว่าผ้าห่อศพได้ก็เก่งก็ดี นะก็นิยมกันด้วยนะอย่างนี้เป็นต้น นะ